เอ้ย ขอชัดๆอีกรอบหนึ่งสิ
ร้อนแดดเผาแต่ไม่เท่าเป็นนี่
จ้า โดนค่ะ เหนื่อยไหม
น้ามืด
มืดจริง
นี่แค่เจ็ดร้อยขั้นเอง
มืดจริงมืดจัง โอ้โห ไม่ไหวเลย
ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัย
จากนั้น
จริง Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ ลพบุรีใช่ไหม ลพบุรีนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เมื่อวานเป็นพระใหญ่เราก็รู้สึกว่า เอออยากทำบุญเพราะเมื่อวานเราติดงานเนาะเราก็เลยตื่นแต่เช้า เพื่อเดินทางไปที่ลพบุรีนะคะ ก็ก็พูดตรงๆแหละ ตามรอยอาจารย์โอเล่เลยจ้า เดี๋ยวจะไปดูวัดที่แบบ unseen แล้วก็คนไม่ค่อยรู้จักนะจ๊ะลองดูว่าจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่า สวยมากแล้วก็ มีความต้องเดินเยอะนิดนึงแต่ลองดูว่าจะ ตายไหมวันนี้ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ดูสิว่าจะเหนื่อยขนาดไหนนะคะ อันนี้เริ่มเหนื่อย Let's go
มันเป็นลิงลิงถ่ายไปที่ลิงเออนั่นแหละ
ลิงลิงลิงนี่ลพบุรีต้องเจอลิง นี่หว่า หมา คิดว่าลิงโหยเมื่อกี้จะถ่ายลิงซะหน่อย อันนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นไปอะไรนะ ต้องขึ้นไปอะไรนะ
ยอดเขา
ก็เขาอะไรนะ
เขาสนามแจง
เออเขาสนามแจงนะคะ ข้างบน
Thank you.
ข้างบนจะไม่มีดอกไม้นะคะ ต้องมาซื้อดอกไม้ข้างล่าง มันมีทั้งหมดกี่ขั้นนะ
หกร้อยกว่าขั้นนะพี่เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย เดี๋ยวเรามาดูสภาพเรานะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่คือผู้ร่วมชะตากรรม นี่คือขั้นแรกนะคะ เราจะก้าวขั้นแรกนะ ดูซิว่าจะท้อไหมลงไป Let's go นี่ไงผู้ร่วมชะตากรรมวันนี้หนึ่ง ไหวบ้าวัยรุ่น อันนี้วัยรุ่นลพบุรีนะคะ
สบายครับ
เอ้ยใช่ป่ะ
มากับเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นหลัก
อยู่ไหน
เสื้อขาวเสื้อขาว
ฮัลโหลฮัลโหล เป็นไงบ้างเหนื่อยยังเหนื่อยแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราฟัง
แรงมากเพิ่งจะเดินขึ้นเอง นี่นะคะบรรยากาศมันก็จะมีบันไดให้นี่แหละแต่ว่า เขาบอกว่าจะใช้เวลาเดินประมาณยี่สิบนาที ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะ สภาพเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าถ้าเดินขึ้นเขา วัดทุกวัดเลยนะบอกว่า จะบ่นว่าเหนื่อยใช่ไหมเขาทำไมเสียงหอบอย่างว่า
ของเยอะครับ
เขาบอกห้ามบ่นนะคะ แต่ว่า หายใจแรงได้ นี่คนท้องถิ่นเขาจะใส่นี่ค่ะ เกือบแตะ เกือบแตะ อันนี้นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว นี่ ท้องถิ่น เราไม่ได้จะถ่ายช่วงนั้นนะ
ของญี่ปุ่นเดินใหญ่
เริ่มไม่มีแรง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ข้างบนจะสวยขนาดไหน Let's go เหนื่อยแล้ว ยังไม่ถึงร้อยขั้นจริงๆนะ แต่มันเหนื่อยแล้ว ฮะ
ร้อนแดดเผาแต่ไม่เท่าเป็นหนี้
อะไร เอ้ย ขอชัดๆอีกรอบนึงสิ
ร้อนแดดเผาแต่ไม่เท่าเป็นหนี้
จ้า โดนค่ะ เจ็บจี๊ด แล้วคือ เราอะวัยรุ่นเดินขึ้นมานะ เราเหนื่อยมาก แต่คือแบบ คนที่มีอายุกว่าเรา เขาเดินขึ้นลงชิวๆมากเลยเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหม
เราประมาณสอง
เราข้างบนสู้ต่อ Let's go
ไม่ได้ผม แข็ง
ยังไง
เดินเลย
ยังไง
ไม่แต่เอาจริงก็คือมัน เพราะมันใกล้มันชันแล้วก็ด้วยหนึ่งชันสองอากาศ ถ้าอากาศมันโฟงเนี่ยมันไม่มีปัญหาแต่นี่ไม่มีลมเลย
แบบที่เขาพูดเลยค่ะ อันนี้ไม่มีแรงพูดแล้ว ตอนนี้เราเดินมากี่ขั้นแล้ว
ไม่ถึงครึ่งเลย
สองร้อยยังสองร้อยยัง
เกินแล้ว
ก็จะสอง
ร้อยแล้ว
สองร้อย ทำไมรู้เรื่องอะไร
ครึ่งหนึ่งแล้ว
แต่ตรงนี้นะคะ เป็นที่พักข้างใน ไม่ใช่ มันล่ม ไม่เหนื่อยจริง
เชื่อกูมี
ดูดิ ผมจะเต้นปุ๊บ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 เลย
กูมีเก็บที่
ไหนไหนไหนดูดิ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวบินบ่า
ดู เขาเรียกว่าเป็นคนรัก รักในทางนี้
ไป
เดี๋ยวไปต่อ
ไปกัน
ก็ได้เดินมาถึง บนยอดแล้วนะคะ ดูสารภาพ ดูสารภาพแต่ละคน
ยาว
นั่งหายใจก่อน
ตึงเลย
ตึกไหนตึกอันไหน
เราเดินมาได้ไม่ถึงแบบไม่ถึงสิบห้านาทีนะ เออ ดังๆเลย เออ สาธุ นี่นะคะ พอขึ้นมาเราก็มานั่งหายเลย ในนี้ค่ะราคาจะเป็น อ่า ห้องที่เขาเก็บรอยพระพุทธบาทนะคะ ห้า ห้าร้อยนะคะ ตอนนั้นก็จะเป็นเจดีย์ อามอน จักรีศรีวิไล นี่ค่ะ เจดีย์จาก อามอนจักรีศรีวิไล ภูเขาที่เห็น เมืองลพบุรี เหนื่อยไหม
น้ำมืด
มืดจริง
นี่แค่เจ็ดร้อยขั้นเอง
มืดจริงมืดจัง โอ้โห ไม่ไหวเลย แต่สู้ค่ะเราตั้งใจ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันเพราะว่าสวยมาก คือข้างล่างอ่ะคนเยอะมากเลยนะแต่ว่า คนจะไปตัดทอนกันช่วงขึ้นบันได เพราะเมื่อกี้ที่ถ่ายให้อ่ะคือจะเห็นว่าคนนั่งกันเต็มเลยแต่ว่าเอาจริงๆแล้ว มันไม่ได้ไม่ได้ถ่ายอย่างที่คิดเนาะมันเหมือนมันแป๊บเดียวแต่ว่าด้วยระยะทางมันชันมันก็เลยเหนื่อยนะคะทุกคน มาตามมา ที่วัดนี้นะคะจากที่ ดูจากพระอาจารย์โอเล่นะตรงนี้ก็จะ ใช้เวลาก่อสร้างมาสิบสิบกว่าปีนะคะ แต่สวยมากค่ะสวยมาก แล้วก็ผสมผสานหลายวัฒนธรรมเลย เข้าไปข้างในแล้วเหรอ
อันนี้เป็นมองจากมุมบน ถ้าสมมติว่าเข้าฝั่ง
อ๋อ
นี่มองจากมุมบนไปถ่ายกันด้วย
เรา ลองไปดูก่อนก็ได้นะ คือตอนนี้นะคะ เรามานั่งรออยู่หน้าหน้า อุโบสถที่เขาไว้รอยพระพุทธบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดผู้หญิงนะคะ ที่มีรอบเดือนเนี่ยเขาไม่ให้เข้า นะเราก็ นี่เขาจะติดป้ายไว้ข้างหน้านะคะว่าผู้หญิงที่มีรอบเดือนห้ามเข้านะคะ ของเราจะหมดแล้วแต่ยังไม่หมดดีเรารู้สึกว่าเออไม่เอาดีกว่า เรานั่งรอข้างนอกดีกว่านะคะ เพื่อ อ่าเป็นสิริมงคลแล้วก็เราก็จะได้แบบไม่ต้องกังวลด้วยอะไรอย่างเงี้ย เนาะเราก็นั่งกินชมวิวกินบรรยากาศไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตกบันไดนะ
เออเดินดีนะเว้ย
แต่วัดเกิดต่อพี่
ฝากฝากคว้าพี่ก่อนนะ อันนี้กำลังเดินลงแล้ว ขาสั่นมาก
ไม่รู้อ่ะพี่ พี่จะไปต่อแล้ว
โอเคเลยขึ้นมาบรรยากาศดี
เพราะมันเป็นทางผ่าน
คุ้มค่ะ คุ้มมาก แล้วก็ได้ กราบสักการะพระพุทธบาทนะคะ แต่นี่ก็คือขาลงละ ขาลงเราก็จะไม่รีบลง เพราะว่าขาสั่น
ดีแล้วไม่เอามอไซค์มา
พอเต็มคอเลย
<laughs> สู้ๆว้ายไม้หักเลย
มาหน่อยทิ้ง เอาแล้วลูกทิ้ง
นี่ค่ะ แล้วก็มี อ่า อะไรนะ นักศาสนิกชนเขาเรียกว่าอะไรนะ
พุทธศาสตร์
พุทธศาสตร์ นักศาสนิกชน
นักศึกษาไหนก็ไม่รู้นัก
แบบเวลาเป็นอาชีพเป็นอะไรก็นักนักท่องเที่ยว นักบวชนักอะไรเงี้ย อันนี้แหละพุทธศาสนิกชนนะคะ ก็
ลงเป็นผู้นะพี่ ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัย
จากนักท่องเที่ยว
จริง ทุกคนก็หลั่งไหลกันมาเนาะ
อะไรก็ไม่รู้
ทำไม อ้าว
เมื่อวานเลยเขาจะเล่นอันนี้เขาจะคุยอันนี้กูวันก่อน
อะไรอะไรบ่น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 อะไร
เขาจะพูดว่ากูมารเว้ย
บ่นอะไรบ่นอะไรบ่นอะไร
แต่มึงรู้ไหมว่ามันสื่อสารกูว่าอะไรไอ้นั้นน่ะที่ว่าเด็กตามเด็กตามอ่ะปาวานอ่ะปาวานอ่ะบอกกู
บ่นอะไร
แล้วกูก็บอกว่าวานอนวานอนเฮียไม่ได้เข้าเฮียอะไรเลยแต่กูรู้แล้วไง
ไม่ก็มันอาอานอนนอนอาเอออาอาเหมือนกันน่ะกองกรเหมือนกันน่ะ
อะไรกูมารกูมารกับปาวานอะไรเดียวกัน
มันอาสระอาเหมือนกันไง
แล้วเด็กเด็กปาวานตามหรือเปล่าบอกกู
ดูมันเผาพี่โน้ต ดูมันเผาพี่
เขาตะเกียม
ในวัดในวาก็ยังไม่เว้นนะเราเนี่ย
เขาตะเกียมเลย
เออ เฮ้ยแต่พอขึ้นไปแล้วลงมารู้สึกบรรยากาศเย็นขึ้นเยอะเลย
เริ่มเย็นแล้ว
เริ่มเย็นแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ โอ้สาธุค่ะคุณพี่ หนูหนูถึงก่อนพี่หนูต้องถูกก่อนนะคะ
ตามคิวนะครับ
ตามคิวค่ะ
เอาแล้วคนที่ไปก่อนเราอ่ะ
เอาก็ไม่เป็นไรเขาอาจจะไม่ได้ขอเรื่องนี้ไงเขาอาจจะไม่ได้ขอเรื่องนี้
อ๋อ โอเค
เราก็สาธุไปก่อนเนาะ
สาธุครับ
เออ แล้วค่ะขั้นสุดท้าย
เดี๋ยวน้องอะไรลูก
เย้ โอ้
เอาสปอนเซอร์ดิมีตังค์ป่ะพร
นี่ไหมโอนได้ สั่นสั่นขาสั่นโชว์ขาสั่นหน่อยค่ะ
นี่ผมยังรออยู่พี่
เย้เราพิชิตได้เรียบร้อยแล้วเลิศมากทุกคนเก่งมาก
โนเลี้ยงโนเลี้ยงสปอนเซอร์ไหมโอ้มันเกิด
เยี่ยมเยี่ยม Happy birthday น้อง
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ได้บุญเต็มๆเลยปีนี้
ครับผมเดินทางสายบุญครับ
เอ้ยหน้าตาเราเป็นคนดีซะด้วย
ตาม ตามพี่ชาย
เอ้ย
รอบหน้ามึงพายดามาเดินนะ กูบอกเลย
เดินเสร็จบอกล่อล่อบอกจะพากินชาบูต่ออย่างงี้
ให้ดามึงเดินเนาะ
ชาบูซูโม่อร่อยพี่
หรออืมตอนนี้
luburi
feel ไม่น่ากินเลยตอนนี้
อ๋อเหรอ
น่าจะอ้วกกินแล้วน่าจะอ้วก ตอนนี้นะคะ เราก็มาอีกวัดหนึ่งแล้วนะคะวัดห้วยแก้วนะคะ คือที่วัดนู้นอ่ะเราเดินไปใช่ไหมพอเราลงมาเราเห็นว่า เออ ขึ้นเขาแล้วก็ลงห้วยแล้วก็แบบ เอ๊ะลงห้วยนี่คือแบบยังไงแล้วก็ไปอ่านอ่านในป้ายเขาบอกว่า อ่าถ้าขึ้นเขาแล้วที่เขาแสงอะไรนะสักอย่าง แล้วก็ต้องมาลงห้วยที่ที่ที่วัดห้วยแก้วที่นี่นะคะ ก็คือ เขาแนะนำมาที่ลพบุรีมาก็คือต้องไปให้ครบขึ้นเขาแล้วก็ลงห้วย ตรงนี้นะคะจะเป็นอ่าบ่อของพ่อปู่พญานาคนะคะ ลูกหลานพญานาคมาที่นี่ก็คือจะได้กราบไหว้สักการะนะคะ เขาจะมีเจดีย์หรือว่าอุโบสถเนี่ยอยู่กลางบ่อนะคะ อันนี้จะเป็นสวนก่อน สวนฟิวดีมาก นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดู ให้ดู เรียกว่าเจดีย์หรือเรียกอุโบสถ
เป็นเจดีย์กลางน้ำ
เจดีย์กลางน้ำนะคะ ก็คือนี่จะมีองค์พญานาคนะคะ เขาจะมีชื่ออยู่นะแล้วชื่อเขาชื่อว่าอะไรนะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
เจดีย์เจดีย์อะไรพญานาคนะ
เล่นทูบเลยไปจองทูบเลย
ต้องทูบ
เลขอะ
อยู่ไหน อ๋อ นี่ซ้าย สายเลข ซี เอ็ม ซี มาทางนี้ได้ อันนี้บรรยากาศวัดก็จะประมาณนี้ร่มรื่นไม่ก็ไม่ได้ขึ้น ข้างบนแบบนั้น แต่ว่าก็คือลงห้วยก็คือเขาก็ imply หรือว่าพูดเป็นเชิงแบบว่า อ่ามากลางน้ำกลางบ่อมาลงน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้นะคะ จะเป็นลานกราบไหว้ อ่าพ่อปวดนคราชนะคะตรงนี้เขาก็จะมากราบไหว้สักการะที่นี่ อ๋อนี่ไงนี่ไง ชื่อเจดีย์
พระทุกเทียนครับพิจารณาการที่ผ่านมา
นี่นะ ชื่อ
ดอกไม้ธูปเทียน
พระเจดีย์
สายตาของ
มหาเมตตารัต
เทียน
ตะรัตตะอะไร รัตตะอะไร รัตตรังสีนะคะ นี่ ให้ทุกคนดู นี่ สวยงามมาก ลูกหลาน พญานาคต้องเชิญที่นี่ค่ะ มามูได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก
ร้อนลื่น
อืม <laughs>
อ้วนไปแล้ววะอ๋อ
แล้วนะคะ เข้าสู่ประตูเขต โอ้โห เฮ้ยเอาจริงๆเข้ามา เข้ามารู้สึกเย็นมากทุกคนไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนอย่างที่คิด เย็นแต่เดินเท้าเปล่าไม่ได้หรอกร้อนอยู่ แต่พูดถึงก็คือด้วยมีบ่อน้ำนะคะ อยู่รอบๆพระมหาเจดีย์นะคะ ก็เลยมาทำให้ทุกอย่างเย็นไปหมด เราเคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดมาที่ไหนเข้าอุโบสถหรือเจดีย์ที่ไหนเรารู้สึกเย็นสบายสดชื่นอย่างเงี้ยจะแปลว่าองค์เทพอ่ะจะอยู่ที่นั่นเยอะเทวดาอยู่ที่นั่นเยอะ ที่นี่ก็ให้ความรู้สึกนั้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกัน อืม สวยมาก พอเปิดเข้ามาข้างในคือสบายเย็นมาก โหข้างในเขาทำดีมาก เหมือนอยู่ในแบบใต้บาดาลในถ้ำเลย อุ้ย เจอ เจอไม่ใช่พระนอนนะคนนอนนะคะหนึ่งองค์หนึ่งตัวหนึ่งตัว สวยมากค่ะ ตอน เขายืดเพื่อให้วักยืดคือเมื่อกี้เราขึ้นไปแล้วยังไม่ได้ยืดนะแล้วก็มานั่งมานั่งพักผ่อนที่นี่ได้ลมเย็นมากเพราะว่ามหาเจดีย์อยู่กลางน้ำแล้วก็แบบ ลมดีมาก ลมดีมากเนี่ยลมดีมากเพราะว่าอะไรเขามีพัดลมค่ะ เกือบดีละเกือบดีละนี่คนละตัวไปเลย คนละตัวไปเลยเห็นไหม ลมเย็นสบาย เฮ้ยทำอะไรกันอะเขาทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะเขาทำอะไรกันอะ <laughs> มองแรงทำไม อันนั้นขนมดังลพบุรีหรือเปล่าคะ ข้าวเม่า
เข้ามาเหรอ
ข้าวเม่าใส่ชีสเหรอทำไมมันเหลืองๆฮะ
เหลืองนี่ไม่ใช่ชีสครับ
เอาอะไรอ่ะ อุ้ย น่ากลัวมากอันนั้นอันนั้นก็กิน
กินอิด
กินอิดเฉย เอาไปไหนแล้วอ่ะเขาบอกว่าให้เฝ้าร้านกล้วยทอดด้วยเดี๋ยวลิงมา ไปเร็วไปเฝ้าเร็ว นั่นน่ะลิงอยู่บนหลังคานะ อ๋อ โอ้โห เขาเออไม่ได้อยู่ในบริเวณวัดไม่เป็นไรแต่ก็บาปนะใจบาปมากเลยพวกเธอ
นี่เอาครับ
เอาอันนี้ยังอยู่บริเวณวัดอยู่เหรอ
อันนี้ตลาดพักสดนะ
วิเอาเหรอวิ วิ วิขนลุกเลยอยู่ดีก็ขนลุก
ต้องโทรหาพี่แจ็คแล้ว
เออสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง
เริ่มขนลุกแล้วครับ
ผมรู้คนรู้แล้วครับพอเดินเข้ามามีลมวูบเข้ามาเลย
ใช่ครับผมแบบเลยมองหาห้องน้ำเลยครับ
เออนี่ขนาดกลางวันแสกๆกันเนี่ย
What?
ปวดเลย อันนี้ก็คุยแต่เรื่องขี้อย่างเดียวเลยแม่ง ตอนนี้ก็ นั่งชิลพักผ่อนขาก่อนนะคะ
ที่จะด่านสิงห์บุรีของกลับเนี่ยเอาเหรอ
จะชอบชอบเสื้อเขาปะ
ตั้งเฉยไม่มี
อร่อยไหม
ที่เหนียวไหมแซ่บ
ไม่เอาครับ พี่ไม่ใช่เด็กติดหวานนะเนาะพอดีเป็นคนหุ่นดีนะ
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
โอ้ยมันละลาย
กินก่อน
นี่ไอติมลพบุรีค่ะจะมีมีหน้าตัวนี้ด้วยนี่สัญลักษณ์ของลพบุรี
ตัวอะไรวะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไหน
นี่ไง แต่หน้าลิงบอกไม่ใช่หน้าลิงเหรอ ไอลิงไม่ได้หน้าแบบนี้เหรอ
น่ากินด้วยเนี่ยเหนียวหากูมึงโกย ลิงมาขโมย
เอาเอา
กูก็ลืมนึกเลยที
คิดว่าให้กิน
เอาแล้วกูกินต่อไงแต่กินไม่อมแล้วเนอะ มิดอ่ะ
กินไปเลย
โอ้ย
ไม่แล้วเราก็ลืมตัวเข้าใจปิวว่าปิวลืมตัว
โอ้โห นี่ไม่รู้เลยละลายว่าน้ำหรือน้ำลายเนี่ยเหี้ยเลยนะ
ทำไมทำไมคุณบ่นอ่ะบ่นอะไรอ่ะอุ้ย น้ำหก อืม
ไอติมเหมือนแบบ
อร่อยไหมสูตรสูตรพิเศษอร่อยไหม
เสียงโบราณ
ไอติมสูตรพิเศษลพบุรี
ไอติมแม่งเหมือนได้กลิ่นแจ่วปลาร้าด้วย
<laughs> ไม่ได้กินจากปลาร้ากินกระเทียมขนมจีบเมื่อกี้เฉย เดี๋ยวนี้เราจะไปไหนกันต่ออ่ะ ไปไหนกันต่อ
แวะ ซื้อข้าวเข้าไป
เฮ้ย
โอ้โห
แวะเมซอนไหนเก่ง
พ่อบ้านแล้วพ่อบ้าน
ซื้อข้าวให้แม่ไงโทรหาหาแม่ก่อน
อันนี้รถซิ่งเมืองลพบุรีนะคะ รถคันเล็กมากนี่ก็เลยงงว่าเอ๊ะคนขับรถยัดตัวเองเข้าไปในนั้นได้ยังไง
ถ่ายไปไหนถ่ายไปไหน
ขายอะไรนะ
ไปไหนไปไหนถ่ายไปไหน
ขอขอชมทัวร์ภายในหน่อยได้ไหมคะ
รีวิว
รถคันแรกของน้องเขานะคะ
ดูมาก่อนเดี๋ยวลูก
น้องเขาเก็บเงินทั้งชีวิตเพื่อซื้อรถคันนี้เลยโอ้โห
ต้องเปิดแล้ว
คลาสสิกว่ะ
ต้องเปิดแล้วร้อนไม่ใช่อะไรพี่
โอ้โหเป็นไง
ร้อนที่อะไรพัดลมทั้งสองตัว
เป็นไง ไม่เย็นเลยพี่
โอ้โหเอาอันนี้เครื่องปรับอากาศแบบนี้เหรอ เป็นไงล่ะ โหกลิ่นกลิ่นรถใหม่ยังอยู่นี่
กินรถใหม่
ได้กลิ่นเลยรถแบบยี่สิบสามสิบปีแล้วอะ
อืม
เฮ้ยแต่ว่าคลาสสิกดีว่ะ
ไอหมิวจะเข้ามากินรถใหม่รถหนัก
เอ้ยคลาสสิกว่ะคลาสสิก
กินอย่างนี้ทุกคันเลยนะจริงๆ
กระจกก็ต้องเป็นแบบว่าที่ปัดน้ำฝนแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะที่หมุนที่หมุน
ลิงลิงมาแล้วลงข้างใน
ลุกลิงมาแล้วลุงข้างใน
ไหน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 
ข้างหลังแล้ว
อุ้ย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  อุ้ยลิงลิงลิง มาลพบุรีไม่เจอลิงนี่ไม่ได้นะ
วิ่งไล่หลังลุงมามาไหม
ฮะลุงให้หนูไปวิ่งไล่ถ่ายรูป
มันสู้นะบอก
เอาแล้วลุงให้หนูไปวิ่งไล่ทำไม <laughs> แล้วมันกัดหนูล่ะ
แสดงว่ามันมาจากเขานู้นแหละ
อ๋อไม่อย่ามาตัวเดียวเองอ่ะทำไมมันมาตัวเดียวเองอ่ะ
มันคงมันคงแบบว่าแย่งอาหารเขาไม่ทันป่ะ
อ๋อ
เพราะมันจะผอมกับตัวอื่นนะเนี่ย
อ๋อเออดูผอมๆอันนั้นตัวผู้ตัวเมีย
มาเป็นน้องเล็กโตเกียวไป
ว่าไปกินโตเกียว วันวันไหนนะคะ
ว้ามันร้านของมา
ไปขโมยมันเลยโอ้โหสงสัยจะหิว แสดงว่ามันต้องข้ามมากินฝั่งนี้อะเนาะแถวนู้นมันคนเยอะ จริงเหรอแสดงว่าวางวางเกมไปทุกร้านแล้ว ลูกค้าประจำลุงคิดว่ามันเป็นลูกค้าประจำ <laughs> นี่เป็นไง เอ้ยพี่ว่าซื้อรถเหมาะพอดีไซส์พอดีเลยอะโอ้โหท่อดังด้วยอะ ท่อดังด้วยอะเออเออเออไปไปเอาให้เขาหนีฉันแล้วเจอกันบ๊ายบายครับเจอกันตอนเย็นบ๊ายบาย